คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว พาพี่พาน้องลงท่งมานี่ มาเบิ่งสมุนไพรอยู่กลางทุ่ง นี่ครับผม สมุนไพรที่ว่า อยู่ข้างหลังผมนี่แหละ สมุนไพรหลายคนเห็น หลายคนหูจัก หลายคนรู้ หลายคนอาจจะเคยกิน แต่เด็กน้อยรุ่นใหม่เพิ่นอาจสิบ่รู้จัก หรืออาจสิบ่เคยกินเด็กน้อยรุ่นใหม่ นี่ครับผม สมุนไพรที่ว่า หมากกระโดนพี่น้อง นี่คือผลของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหมากของเพิ่นคือผลของเพิ่นกินได้บ่ครับ กินได้ครับผมแต่เป็นหมากอ่อนมันกินได้ครับผมเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือดอกของเพิ่นพี่น้อง ดอกของหมากกระโดน นี่ครับผมพี่น้อง ดอกของหมากกระโดน มีประโยชน์หยังมันมีประโยชน์พี่น้อง ซอยบำรุงธาตุบำรุงร่างกาย ดอกของเพิ่นเพิ่มน้ำ เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเพศชาย ร่างกายท่านหญิงท่านชาย ร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรงร่างกายอ่อนแอ เป็นภัยต้องการเพิ่ม ฮอร์โมนทางเพศหรืออารมณ์ทางเพศท่านหญิงท่านชายเข้ามาฟังพี่น้องว่ามันมีประโยชน์อย่างใดใส่ในใดเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องครับนี่คือดอกกระโดนพี่น้อง ที่ว่านี่แหละพี่น้องดอกกระโดน กินแล้วเข้าไปยิ่งกว่าโสมหรือกว่าถั่งเช่าพี่น้องดี สรรพคุณของเพิ่นเนี่ย ถั่งเช่ากับโสมยกนิ้วให้พี่น้อง ซอยบำรุงร่างกายสุดเจ๋งพี่น้องนี่ ดอกของเพิ่นนี่ เป็นทั้งผักเป็นทั้งอาหารข้างเคียง กินกับป่นกับแจ่วก็ได้พี่น้องเป็นทั้งยา ดอกของเพิ่นซอยบำรุงธาตุบำรุงร่างกายเจริญอาหาร เพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายแม่นภายร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ร่างกายอ่อนแอ เรื่องบนเตียงของท่านบ่มีความสุขบ่มีความประสบความสำเร็จหรือนก กระจอกบ่ทันได้กินน้ำหันละพี่น้อง นกกระจอกบ่ทันได้กินน้ำ เรียบร้อยนกกระจอกบ่ทันได้กินน้ำเรียบร้อย ถ้าเป็นแนวนั้นให้ท่าน หาดอกกระโดนมาตากแห้งต้มกินเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิได้เอาไปเพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนบำรุงธาตุ ให้ร่างกายแข็งแรง ขึ้นมาพี่น้อง ยังสามารถบำรุง สตรีหลังครรภ์ได้พี่น้องเด้อสตรีหลังครรภ์สามารถบำรุงได้พี่น้องนี่ครับผมคือต้นของเพิ่นนะพี่น้องเด้อเนี่ย ต้นของดอกกระโดน นี่ครับผมต้นใหญ่พี่น้อง นี่คือยอดอ่อนของเพิ่นพี่น้องสามารถกินได้บ่กินได้ครับผม กินกับป่นกับแจ่วได้พี่น้อง ยอดอ่อนของเพิ่นเนี่ย เขาจะเอาไปกินกับป่นกับแจ่วผักข้างเคียงของคนอีสานของคนโบราณนะพี่น้องเด้อ เป็นทั้งผักเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยาพี่น้องเอ้ย ซอยบำรุงธาตุ บำรุงสตรีหลังคลอดพี่น้องนี่ครับผมนี่มันเป็นต้นไม้ขนาดกลางนะพี่น้องเด้อ ต้นไม้ขนาดกลางของ ต้นกระโดนเนี่ย บำรุงธาตุของสตรี รสของเพิ่นเนี่ยมีผลจืดพี่น้องเอ๋ยบำรุงกำลังรสของเพิ่นก็ได้บำรุงกำลังของสตรีกำลังของท่านชาย รสของเพิ่น ดอกต้มกิน ดอกของเพิ่น หรือกินสดๆแก้หวัดแก้ไอ พี่น้องเอ๋ย แก้หวัดแก้ไอได้อย่างดีทำให้ชุ่มคอ เปลือกแช่น้ำดื่มแก้ท้องเสียเด้อพี่น้องเด้อ เปลือกของเพิ่นนี่พี่น้อง หากเอาเปลือกของเพิ่นเนี่ย แช่น้ำดื่มแก้ท้องเสียท้องร่วงได้ดีพี่น้อง เปลือกต้นแก้ โรคกระเพาะ แก่นต้มบำรุง ร่างกายของสตรี ใบ รักษาแผลสดได้นะพี่น้องเด้อเป็นไผ่แผลผุพองแผลสด สมานแผลได้ดีพี่น้องเอ้ยเปลือกรักษา น้ำกัดเท้าก็ได้พี่น้องเป็นไผ่น้ำกัดเท้าเปื่อยเท้าเปื่อยรักษาบ่เศร้า เอาเปลือกของเพิ่นมาทุบๆๆแช่น้ำทาเด้อพี่น้องเด้อหาย แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย กินแล้วจะให้ ดอก มากของเพิ่นยอดอ่อนของเพิ่นสามารถกินกับเมี่ยงกินกับป่นปูป่นปลาแก้วปลาทอกปลาทูหรือแก้วปลาเค็งก็ได้พี่น้อง อัน ดอกของเพิ่นยอดอ่อนของเพิ่น เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะ ผมนี่คือยอดอ่อนของเพิ่นพี่น้อง เขาสิกินยอดอ่อนๆหมดเด้อพี่น้องเนาะอันยอดแก่กินบ่ได้พี่น้องมันแข็ง <laughs> สามารถกินกับป่นกับแจ่วกับปูกับปลาผักข้างเคียงของคนโบราณ ออกรสฝาดฝาด ฝาดฝาดเด้อพี่น้องเด้อจะห้ามกินหลายพี่น้องกินหลายมันจะไป ทำลายไตกินได้เท่าเล็กเท่าน้อยพี่น้องเด้อ ส่วนไส้เป็นยา ดอกของเพิ่นตากแห้ง เอามาต้มกินบำรุงธาตุบำรุงน้ำบำรุงฮอร์โมนเพศหญิงเพศชาย เรื่องบนเตียงท่านจะเสร็จสมบูรณ์ นกกระจอกท่านกินน้ำมันก็จะกินน้ำเหืองนกกระจอกของท่านนะ บ่แม้ว่านกกระจอกไม่ทันกินน้ำเสร็จ ถ้ากินตัวนี้เข้าไปเพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายนะครับ มันจะดีขึ้นพี่น้องเออ เอาคลิปนี้ก็หูจักแล้วกะ หาเห็ดอยู่ให้กินแล้วมึงพี่น้องสมุนไพรทุกอย่าง มีทั้งคุณและโทษเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ศึกษาดีๆว่าใช้ได้ใดกินได้ใด บางคนแพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้สมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วก็ให้ท่านร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าโซ คลิปนี้ก็ขอจบครับผมขอขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบาย